โอ้ ตอนนี้ข้างหลังกำลังมีเหล่าคาราวานนักบิดรถ chopper เต็มไปหมดเลย เดี๋ยว อยู่ที่แดนบางพา เราจะชนกันหรือเปล่า อยู่ท่ามกลางรถ ใหญ่ๆเสียวมาก โอ้หมดแล้ว เสียวมากเสียวมากก็วันนี้เมื่อกี้เห็น เขาเตรียมรถกันเพื่อจะขับไปไหนสักที่หนึ่งแหละ คงแบบเป็นแก๊งกวนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาผ่านเมื่อกี้เองก็เลย เห็นก็เลย แล้วอยู่ท่ามกลางรถคันใหญ่ๆเต็มไปหมด มันเสียวนะนะ โอเคแค่นี้นะให้ดูแค่นี้แหละ